โอ้อีกสอง โอ้ดอกสองแบบงามครับผมบานใหญ่ ปื๊ดดอกนี้
เอ้ย อีจ้ะ
ดอกนี้ก็งามครับผมไม่ฮัด งามแฮง
เล็บจุ่มๆ
นี่ครับผม
พอนะคะ
โอ้ยขาลายดอกนี้งามแฮงครับผม
อวบดีแฮง
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่18หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
18 สิงหาคมปี67จ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะ พอกันวันนี้บรรยากาศแจ่มใสเนาะ
แม่นครับมีแดดครับผม
แดดออก จ้ะ เมื่อคืนก็ปลอดภัยเนาะ
แม่น
ฝนบ่ตกจ้ะพี่น้องเมื่อคืน กะไปตามรุ่นตามชมก็แม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะมื้อนี้เขาป่าหาเห็ดสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะสิพอเห็ดปวกคือเพิ่นบ่เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่านี่ก็หาจนพี่น้องแต่ว่าบ่พอเนาะ
ครับ
พอปกตาบสีดอกมื้อนี้ไปลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องพี่กัดมื้อนี้เฮามา ป่าลางเนาะค่ะห้องบ้านน้องเมฆค่ะตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ไปกันจ้า
ไปกันครับผม อ้าวดอกแรกแหกหมานครับผม ต้องเอาแหกเอาหมานไว้ก่อนครับผม
ตัวแดงคือเก่า
กอแดงคือเก่าแล้วครับผม
แม่นบ่ล่ะแม่นอยู่
แม่นแม่น กอแดงแกงหวานคือเก่าครับผมมื้อนี้รุ่นเบิ่งสิพอเฮ็ดปวกน้ำเขาบ่ครับมื้อนี้
นะ <laughs> อันอย่างให้เราเฮ็ดปวกเนาะ
แม่นครับ โอ้ดอกสองแบบงามครับผมบานนี้
ดอกสอง
ใหญ่ขึ้นมากกว่าเก่าแน่น้อยนึง
จ้ะ
เอาดอกนี้คือบานเนาะบาน
บานแล้วอ้ายคนบ่เห็นก็ได้บานจ้ะ
โอ้แต่กบานงามเด้อครับผม
งามอยู่จ้ะ
ปื๊ดดอกนี้ไม่กี่เห็นครับผม
เอ้ ย งามคือกันหน่อยเนาะ
งามคือผู้เห็น
ขอบคุณค่ะ <laughs> อีกจ้ะ
ดอกนี้ก็งามครับผมไม่ฮัดได้เมื่อกี้
หากใหม่เนาะ
ตัด แม่ถ้าดึงขึ้นเลยแตกเลยเด้อ
เตะ เอ้ยขาเพิ่นกะ อวบอยู่เนาะไม้หัดจนเป็นห้อยพี่น้อง
แม่นครับ อุ้ย
ดอกไงเนาะไอ้เนาะ
แม่งกินครับผม แต่ว่าขายังอวบอันตึงๆคือเก่าครับผม
โอ้ยขาอวบ
พูน
เฮ้ย
งามอยู่ครับ
จ้ะ ไปเคลียร์ใบใหม่ปกเคลียร์เห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
กำลังโผล่เนาะ
นี่จ้ะ
มันก็ออกเรื่อยๆอยู่ครับเพชรกอ
จ้ะ สองดอกแล้วจ้ะพี่น้องนี่
กำลังพอดีเลยครับผม
อุ้ยขางามเนาะขายาว จ้ะ
อ้าวเบิ่งดอกนี้เบิ่งไม่กี่เคสลังแหลด
เอาหมูเต๋บ่ไอ้
เอาคือหัก นี่บ่อันนั้นเพิ่น
แม่น
โอ้
หมูเต๋บ่จ้ะพี่น้องอ๋อหมูดูดอยู่ สาวเหล่จ้า
ดอกน้อยๆยังมีสอนมาอีกเนาะ
แม่นจ้ะออกใหม่นี่ น้องดำจ้า
อ้าวน้องดำอีกครับผม
อีกดอกหนึงจ้า
อึดแล้วครับผม โอ้ย
ดอกนี้งามแฮงจ้ะ
งามแบบ
ค่ะ
อวบๆเนาะแต่ว่าห่างๆเนี่ยครับมื้อนี้
จ้ะ เอิด
งามเนาะดอกนี้เนาะ
งามจ้า อีกดำหนึ่งไอ้
ฟ้าดำนี่กำลังพอดีเลยครับ
จ้า
ออกสีมันมูนๆมานึงเนาะเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นอาบน้ำดู
มาเอาสะแหลไม่คิก
แม่นดีกว่า
แมน แมนบ่จ้า
แม่น
ฮะ
แม่นแบบเฮ็ดตะไคร้นะ
โอ้แบบตะไคร้เขียว
แม่นมันไม่ได้เซาเหละได้นี่ เจอน้องดำจ้ะ น้องดำจ้า
โอ้ยขาแม่กิน
แม่งกินขาจ้ะแต่ว่าดอกยังแข็งอยู่ ดอกนี้สวยอยู่เด้ออ้าย
พอได้เล่มเพิ่นแน่อยู่เด็กน้อยเนาะ
จ้า
เฮ็ดปวกบ่พอเลยครับพี่น้อง
ยังบ่ทันพออยู่จ้าเฮ็ดปวก
จักสิเป็นจังไดดอกครับผมหาคู่โพ่นว่าแต่เห็นโพ่นบ่ได้ครับผมอยากเบิ่งอยากเห็น
อยากพออยากพอ
อยากพอเอาหาไปเรื่อยๆครับผม
พอแต่น้องดำน้องขาวๆคือบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งไหนอีกดอกนึงอ่ะ
นะของน้องดำก็ดีดอกครับผม
อีกดอกนึง น้องดำก็ยังหาอย่างเนาะ
นี่ครับ
จ้ะ
อยู่ในมุมมืดที่เพิ่นสีดำ
สีดำยังอยู่ในมุมมืดป่ะ
นี่ครับ
ได้อยู่จ้ะ
ตัวนี้คือลม ฝนแห้งเนาะ
เอาดอก
นี้คือเป็น
ไม้ทวนแบบนี้
หมูเตที่ไม่คิด
บ่
หมูเพิ่นเห็นหอยเพิ่นมาดิ
หมูป่า
แม่น
เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ
หรือเพิงหนาห่อหน่อยเนาะนี่ห่อเพิ่นครับผมนะแกงแล้วคือเห็ดเพิงขามเด้ครับนี่
แม่นจ้ะ จ้ะ
โอ้ย
สีขาวเห็นสีเหลืองอีกแล้วพี่น้อง
ดอกนี้ก็แม่งกินเกือบเบิดเพิ่นเกิดหน่อยหลายพี่น้อง อีกดอกครับผมอู้แต่เพิ่นได้หลายนี่งามขนาดได้ครับ แกงกระแสบ
แม่นจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า
โอ้ยเหยือด
มันลอยอะไรได้ไอ้
หายากเนาะเฮ็ดก็ได้ครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ บ่หมานเลย
ไม่คิดว่าเฮ็ดปวกเล่งมาใส่เลย เฮ็ดตรงกับฝนพี่น้องบ้าน
โกหนึ่ง
เป็นเงาของเพิ่นอยู่ครับ แต่หางดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะเอาดอกจุ่มอยู่เอาแต่ดอกคือเก่าหลายดอกอยู่จ้ะ
โอ้เฮ็ดกอครับผม กอแดงหนึ่งดอกครับ
บานนะเนาะ
บานแล้วครับผม
โอ้
แต่ว่าก็ยังสีทองขาวอยู่คิดว่า
ทองขาวขางาม จ้ะ
โอ้ยนี่อีกสองครับผม งามเลยครับ
ผมบ่ได้ตัดอ่ะ
เฮ็ดอหย่างโอ้ย
เฮ็ดได้นี่อ่ะ
นึกว่ามันขั้นอหย่างเนาะ ขายาวหลายเฮ็ด
ขายาวโกงโขงนกให้น้องนกยุง
นุ่งโยงครับผม
จ้ะ เฮ็ดอิหยัง
เด็กหลายแล้ว
แดงนะ งามอยู่ตัวล่ะไอ้
เป็นหยังอีกโอ้ยนั่นแม่กัดเมื่อกี้กัน
โอ้นี่ผู้เพิ่นกัดไว้ให้พี่น้อง ว่ามันหมูเตะบ่แม่นเพิ่นนี่ <laughs> ผู้เพิ่นร่อยขา
นี่ไม่กี้บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย
เอ้านึกว่ามันเห็นดอก
บ่เห็น
จุ่มๆด้วยนี่
ดอกนี้ปลอดภัยบ่มีหยังกัดเนาะ
นี่ครับผม
จ้ะ
งามแฮง
เล็บจุ่มๆพุ่นนะขาอวบจ้ะ
นี่ครับผม
จ้ะ
บานกำลังงามเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ถือกัดไปหลายแหวกเติบครับ
น้อยเดียว
บ่
จ้ะ อีกจ้ะ บานแล้วจ้ะ ดอก
โอ้ดอกงามเลยนี่
แดงนะ ดอกงามเนาะ
แม่นครับถ้าได้จังซี่โอ้งามงาม
จ้ะ เห็ดแดงหนาจ้ะ
ดอกงาม
จุ่มอยู่เด้ เห็ดแดงจ้า เห็ดแดงจ้า
นะเห็ดผึ้งคาลายไปสิ ว่าจะเห็นดอกแรกของมันนี่ครับผม
เห็ดผึ้งขาลายเนาะ
มาเอาดอกนี้ไม่คิดเห็ดกอ โอ้เห็ดอึดแห้งเด้อครับมื้อนี้ เห็ดหายากครับผม
หาข้างนอก
แม่นครับผม
บ่ว่าแต่หายากแต่เห็ดปวกเห็ดกอกะยากจ้ะพี่น้อง ยากทุกชนิดเลยจ้ะ
โอ้ยขาลายดอกนี้งามแห้งครับผม
อวบดีแห้งอ่ะปา
อวบเนาะ
บางหันในดอกบานนี่ดอกจูมข้างนี้เนาะ
แม่น
นี่เป็นอีกดอกนึง
ก็ว่าเพิ่นก็หายากคือกันครับผม คู่ปีก็พอได้อยู่ปีนี้เป็นจังไดดอกครับผมเห็ด คันว่าหลายก็คือบ่หลาย มีพอได้เก็บไปเรื่อยๆแต่หังบัดบ่มีก็บ่มีเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาดไปเลย
เห็ดครับ
<laughs> โอ้เปิดตาพร้อมแต่เห็นครับมื้อนี้ อยู่ป่าลางครับผมบ่แม่นขึ้นไปเทิงภูเด้อครับ
เมื่อวานขึ้นภูได้สี่ดอกเนาะ
อยู่ภูได้สี่อยู่ป่าลางเห็นดอกแรก โอ้มีการเคาะโซ่
เคาะแม่งลาย
แม่งลายบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็บานแห้งแล้วล่ะครับผมแต่กับจี้ตำปนได้ครับตัวนี้
ได้จ้ะ จังว่าเคาะเอาแม่งออก
แม่นครับ เอ้า ตาหน่อยก็เต็มอยู่ดอกครับเพราะว่าเฮ็ดดอกใหญ่
พอได้แกงอยู่ดอกเนาะ
พอได้แกงอยู่ครับมื้อนี้ ไป สิพาหาอวยกลับครับผม หาไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะครับผมหาไปนำทางลงเมืองนี่ครับผม
แดงหนา
ตัวนี้เห็ดกอด้วยครับผม
กอแดงเนาะ
กอแดงแกงหวานนี่กอครับผม
จ้ะ
หน้าขาวครับผม
สาวหน้าขาว
แดงหนาครับผม เบิ่งเห็ดกอเราหันครับผมเห็นเห็ดแดงหนาโอ้แต่ว่าแม่กิน
นี่เด้กินแล้วเพิ่นก็มาอยู่นี่
บ่
เนี่ย
หนาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นขึ้นกินอยู่เทิงพอดีครับผม
ตัวน้อยๆเนาะแต่กินหลายเด้อจ้ะพี่น้อง
หลังแหล่เด้อครับ อันนี้เอ้าหลังแหล่ก็ยังพอได้เล่ม
ทองขาวเด้ออ้ายแต่ว่าสีมันดำหย่อนหมด
พี่ๆไม่กินอีก โอ้เหลือแต่ต่อบัดพี่น้องเหลือแต่ขาเด้อ มื้อนี้เหลือแต่ขานั่นดอกนั่นได้บ่
ได้อยู่อ้ายได้อยู่ได้อยู่ ขาวอยู่จ้ะท้องเพิ่น อูโยอยู่นี่
<laughs> ดอกมันเป็นจังได
นะ ได้อยู่แกงได้จ้ะ แดงหนาด้วยจ้ะนี่
แม่จ่อลงไปเลยเนาะหอดขาสอดมับเลยได้แต่ดอก <laughs> เอาคนถิ่นไทยให้อยู่ครับผมเห็ดกอหนึ่งดอก
แถมอยู่เนาะ
แถมอยู่ครับ
ไข่อยู่ดอกงามอยู่
แบบงามเนาะ
จ้ะ
ไปครับบัดนี้ อวยไปหารถนะครับบัดนี้ เพราะว่าหาก็ได้เวลาแล้วครับผมตะเว้นบายคอยร้อยต่ำแล้วครับผม ไปสรุปผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับ ได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับผม ไปลงผลงานกันครับผมยางมาหอดรถแล้วครับโอ้ยมื้อนี้อากาศเอ้าแห้งด้วยครับ จะเป็นฝนสิตกจะเป็นเฮ็ดสิออกบ่ฮู้ครับผมต้องรอลุ้นมื้อใหม่ไปเรื่อยๆครับผม มื้อนี้เฮ็ดปวกกะยอมแพ้ครับผมบ่พออีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ <laughs> ไปหาจนเมื่อยแล้วครับผมบ่พอครับผม เมื่อกี้ก็พอเก๊กที่ประมาณเฮ็ดปวกเลยแหละครับผม ก็รอส้มมื้อใหม่แหละครับผมก็สิรอคือเก่าแหละครับบ่เทื่อพอ
เอาไป
เนี่ยจ้ะ ผมไปไกลๆรถเมื่อกี้
นี่นะจ๊ะ
พกแห้งนี่นี่ เออ สุดยอดแล้วครับผมมื้อนี้
ปวกข่อยหักเลยปวกตาบ
ปวกตาบดอกเดียวกะ
บ่สวย
<laughs> บ่คืออยู่หลังภูเนาะ
บ่ เอาครับผม มื้อนี้จ้าพี่น้อง ได้กระตาหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับผม
พ่อได้แกงจ้ะพ่อได้แกงพ่อได้พอนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC พี่น้องทุกคนทุกท่านน่ะนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดปวกนั่นเลาะจนเมื่อยแล้วจ้ะพ่นได้กะแวพ่นได้กะเบิงบ่พอ
ยอมเนาะมื้อนี้
ยอมแพ้เฮ็ดปวกบ่หมานจ้ะ หยอดได้หยอดไม้เขาก็จะเป็นเห็ดแดงกอเห็ดแดงหนาสาวแหล่แน่เนาะ
แม่นครับผม
ก็เห็ดผึ่งทานผึ่งดำจ้ะผึ่งขาลายแน่
อย่างละเล็กละน้อยสมกันไปครับผมมื้อนี้
แม่นจ้ะ แต่ตาหน่อยหนึงจ้ะพอได้แกงใหญ่ๆพุ่นละจ้ะพี่น้องแกงกินบ่เบิดดอกจ้ะ
แม่นครับผม
แดงกอแดงหนาก็เริ่มหายากหายากทุกเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ตาตานี่กับเห็ดปวกตาเมื่อกี้เขาใส่
เอาสรุปว่าหมานพอได้กินอยู่ครับผม
สรุปว่ามัน กระตาเดียวจ้ากระตาหน่อยซ้ำพี่น้องจ้าพอได้แกงจ้า จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่18นะจ๊ะ18 สิงหาคมปี67จ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า เอาไปพบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจนะครับผมที่ FC ทุกคนทุกท่านส่งกำลังแรงใจมาให้พ่อกิ๊กแม่กิ๊กครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับบ้านครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม